นี่คือการหมัก ฝักก้ามปู หรือเขาเรียกว่าฉำฉา นี่แหละ เอามาเลยไม่ต้องมีอย่างอื่นเลย มาใส่ถังอย่างเดียวเลย ใส่หมัก แต่ถังเนี้ย อเติมในน้ำหมักของเก่า ของเก่าเนี่ยเขาเป็นน้ำหมักที่ หมักไปแล้ว มันข้ามปีเนี่ยมันมีน้ำมันข้ามหมักข้ามปีแล้วเนี่ยฟองขึ้นเลยเห็นไหม พอมันได้ฝักนี่คือใส่แต่เมื่อวานแล้วไง มันก็เริ่ม น้ำหมักเก่ามันจะฟื้นขึ้นมาได้ไวมากเลย เนี่ย แล้วก็กดกดกดมัน การหมักไอ้ฝักก้ามปูเนี่ย มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องมาใส่กากน้ำตาลแล้ว แล้วฝักมันพอมันย่อยสลายมันก็เป็นปุ๋ยให้เราเลย ถ้าเรามีพวกไอ้ผลไม้พวกรสหวาน หรือว่าจะเป็น ถั่วเป็นผักเป็นอะไรก็ได้เรามาผสมเป็นเขาเรียกว่าหมักรวมนะ ก็จะได้ปุ๋ยแบบสูตรรวม เนี่ย ที่เป็นฟองๆขึ้นมานี่ก็คือไอ้นี่แหละ ฝักนี่แหละ เดี๋ยวพอน้ำมันละลาย ความหวานมันละลายแล้วจากฟองมันจะกลายเป็น ลาขาวๆและเป็นเชื้อจุลินทรีย์เนี่ย ก็จะได้ประโยชน์